ครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็น ช่วง6 โมงกว่า 18:40 ครับโอ้โหฝนจะมาแล้วเห็นไหมครับทุกคน ฝนจะมาแล้วครับพอดีว่าจะไปหากับข้าวซะหน่อย พอดีฝนจะมาโอ้รถติดครับทุกคนรถติด ครับผมวันนี้วันอะไรวันพฤหัส ช่วง6 โมงเย็น6 โมงกว่า ก็รถจะติดครับช่วงนี้เพราะคนเลิกงาน5 โมง ใช่ไหมครับก็ออกมา ก็มาถึงที่หมายที่พัก ที่ตัวเองพักบ้านตัวเองมันก็ประจวบเหมาะรถก็จะติดกัน ครับผมโอ้โหฝนจะมาแล้ว ไม่รู้ว่าตจว บ้าน ใครๆบ้านทุกคนบ้านเพื่อนๆตกกันมั่งหรือยังเอ่ย ผมว่าน่าจะตกนะครับน่าจะตกก่อนกรุงเทพอีก ดูเลยครับฝน ท้องฟ้า ผมว่ามาแล้วแน่นอนตกชัวร์เดี๋ยวรีบก่อนนะครับ เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกครับผม ต้องเดินไวหน่อย เดินไวหน่อยนะครับภาพอาจจะไวหน่อย ก็ต้องรีบแต่ก็อยากถ่ายคลิป บันทึกคลิปให้ทุกท่านได้รับชม ครับ ก็อยากจะได้คลิปไปลงด้วยนั่นแหละครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูชมกันไปนะครับผม คนก็เดินซื้อของ เลิกงานกลับที่พักกัน ครับ ต่างคนก็ต่างรีบ ครับผมเดี๋ยวฝนจะมาเดี๋ยวเปียก ครับ เดี๋ยวเปียกหน้าฝนเราต้องทำใจ ครับผมไม่รู้ว่าเขาจะตกเวลาไหนช่วงไหน ส่วนมาก ในกรุงเทพที่สังเกตครับ เขาก็จะตกช่วงเย็นนี่แหละครับ ช่วงคนเลิกงานเดินทางกลับบ้าน ครับผมกับช่วงที่ตอนเช้าคนออกไปทำงาน นี่ก็คือเวลาของฝน ในเมืองหลวง ครับที่สังเกตนะครับ ครับผม ตกให้คนเดินทางลำบากนี่แหละ เทวดา กลั่นแกล้งหรือเปล่า ครับผม โอเคครับชมกันไป ก็จะไลฟ์ บันทึกคลิปให้ได้ชม ครับเดินไวแป๊บเดียวผมอยู่นี่แล้ว อยู่ซอยราม29แล้ว โอเล่ ถ้าไม่ถ่ายคลิปอ่ะ ผมจำเอาแล้ว ครับทุกคน เนี่ยผมอยู่ซอยราม29แล้วแป๊บเดียว ครับ ครับผมไป รีบไปผมต้องข้ามสะพานครับหน้าบิ๊กซี ข้ามสะพานไปฝั่งโน้น เห็นไหมครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่อน เข้าภูเขาเลย ไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย กี่นาทีแล้วเนี่ย3 นาทีแล้ว โอเคเอาอีกนิดนึง ครับเอานิดนึง โฆษณาจะได้เข้าหลายตัว5 นาทีอย่างเงี้ย2 นาทีโฆษณา น้อยเข้าน้อย <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมก็คิดเอง โอเคครับ ก็ อยู่หน้า บิ๊กซีละครับจะขึ้นสะพาน เห็นไหมครับอันนี้สามแยกบิ๊กซีครับโอเคครับทุกคนงั้นก็พักคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน ครับผมก็สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ